ต่อไปให้ พระสงฆ์พร้อมด้วยผู้ปฏิบัติธรรม ได้เจริญกรรมฐานร่วมกันในภาคเช้า ก่อนหน้านั้นเราสาธยายมนต์ ซึ่งเป็นการยกเอาบทที่สรรเสริญคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมและพระอริยสงฆ์มาสวดสาธยาย อย่างน้อยก็เพื่อเป็นการเตือนสัญญาความจำของเราว่า เราได้น้อมรับเอาพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่ง เป็นที่ระลึก ตลอดเวลาตลอดชีวิต สมมติว่าเรา ต้องการที่จะสร้างกุศลคุณงามความดี เราก็ยกเอาพระรัตนตรัยมาเป็นที่พึ่งที่ระลึก ก็เหมือนกับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้อยู่ใกล้ชิดเราตลอดเวลา เป็นการใช้กรรมฐานที่เรียกว่าอนุสติก็คือการตามระลึกนึกถึง ซึ่งอนุสตินั้น เราจะใช้ได้ตลอดเวลา ก็ต่อเมื่อเราสำรวมสติสัมปชัญญะ ให้อยู่กับปัจจุบันขณะ และระลึกนึกถึง ตลอดเวลาทุกลมหายใจเข้าออก นอกเหนือจากพระรัตนตรัยแล้ว ก็ยังมีการรำลึกนึกถึงในส่วนของข้อวัดข้อปฏิบัติของเรา เช่นถ้าเป็นอุบาสกอุบาสิกา ผู้รักษาศีลอุโบสถ เราอาจจะใช้ในส่วนของศีล มาเป็นตัวระลึกนึกถึงเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เราล่วงละเมิดก็ได้ เช่นใช้กรรมฐานในส่วนของศีลานุสติกรรมฐาน นั่นก็คือการตามรำลึกนึกถึงศีลของเราอยู่ตลอดเวลา ถ้ามีศีล ก็เป็นคนที่ปกติ แต่ถ้าไม่มีศีลก็คือมีความด่างพร้อยในศีลข้อใดข้อหนึ่ง ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เพียงแค่ 1% ก็ถือว่าเรามีความด่างพร้อย คือมีอกุศลเข้าแทรก เหมือนกับสีที่มันมีความขาวล้วน ถ้าเราเอาสีดำมาแต้มเพียงแค่จุดเล็กๆ ก็ทำให้สีขาวที่มันมีอยู่แล้ว กลายเป็นสีที่มีความเศร้าหมอง คือมีสิ่งที่ ผิดปกติเข้ามาเจือปนอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นศีลของเรานั้น จะต้องไม่มีความด่างพร้อย จะต้องไม่ล่วงละเมิดเลย นั่นท่านเรียกว่าศีลานุสติกรรมฐาน ก็คือการตามระลึกนึกถึงศีลที่เรามี ศีลที่เรารักษา ถ้าเราลาศีลไปแล้วกลับไปใช้ชีวิตตามปกติของการเป็นฆราวาส เราก็ยังจะใช้ศีลานุสติกรรมฐานตรงนี้ได้อยู่ก็คือการตามรำลึกนึกถึงศีลที่เป็นศีลพื้นฐาน คือเบญจศีลรักษาไว้ตลอดเวลาทุกลมหายใจเข้าออก ทุกการกระทำทุกการเคลื่อนไหว ถ้าทำแบบนี้ได้เราจะไม่ล่วงละเมิดเลยแม้แต่นิดเดียว นอกเหนือจากนั้นก็อาจจะใช้อนุสติตัวอื่นๆเข้ามาจับควบคู่ไปด้วย เช่นถ้าเราอยากที่จะ ตรงกับกายสังขารของเรา หมายถึงว่าให้เห็นว่ากายสังขารของเรานี้ มีความเสื่อมโทรมลงไปทุกวันทุกวัน ก็ใช้ในส่วนของกายานุสติกรรมฐานก็คือการพิจารณาดูความเสื่อมโทรมของกายของเรา มองให้เห็นทุกวันทุกวันว่ากายสังขารของเรานี้ มันไม่เที่ยง มันมีการแปรสภาพมันมีการเสื่อมโทรมอยู่ตลอดเวลา เมื่อไม่กี่วันก่อน อาตมาไป เทศนาธรรมในงานฌาปนกิจศพ ซึ่งก็เข้าใจว่างานศพนี้ จะเป็นงานศพของ คนที่มีอายุ แต่พอไปถึงงานก่อนที่จะทำการเทศนาธรรม ก็ไปเดินดูที่กระดานไว้บอร์ดว่าชื่อของคนที่ล่วงลับดับขันไป ท่านมีชื่อเสียงเรียงนามอย่างไรอายุเท่าไหร่ ปรากฏว่าดูชื่อแล้ว ก็เป็นชื่อของเด็กผู้ชายคนหนึ่งซึ่งมีอายุเพียงแค่16 ปี เป็นนักเรียนปวช.ด้วย แต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้ถาม กับญาติญาติว่าเขาเสียชีวิตด้วยสาเหตุอันใด ก็เลยทำการเทศนาธรรมไปจนกระทั่งเสร็จสรรพเรียบร้อย ก่อนที่จะเดินทางกลับวัดก็ได้มีโอกาสสอบถามผู้ที่เป็นญาติ ว่าเด็กคนนี้ เสียชีวิตด้วยโรคอะไรหรือด้วยสาเหตุอันใดทำไมอายุน้อยขนาดนี้ จึงต้องลาโลกเร็วขนาดนี้ ญาติญาติก็บอกว่า เด็กคนนี้แม้จะอายุเพียงแค่16 ปีแต่ว่าเขามีโรคก็คือเป็นเบาหวานด้วย เป็นโรคหัวใจโตด้วย ทำให้ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติหรือเหมือนเด็กที่อายุ เท่าเทียมกันไม่ได้ สุดท้าย ก็ตายด้วยโรคภัยไข้เจ็บก็คือโรคเบาหวานและโรคหัวใจอย่างที่บอกไป เพราะฉะนั้นเมื่อไปเห็น คนที่ตายมีอายุเพียงแค่16ปี ก็นึกย้อนกลับมาดูครอบครัวของเราชีวิตการเป็นอยู่ของเราบุคคลรอบข้างว่า คนเหล่านั้นมีใครบ้างที่เรารู้จักหรือที่เราไม่รู้จักก็ดีล้มหายตายจากไป คนที่เรารู้จักก็คือคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ปู่ตาย่ายาย ลูกหลานเหลนโหลนก็ตายจากไปไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วตลอดจนถึงคนที่เรารู้จักหรือไม่รู้จักก็ดี ไม่ว่าอายุ จะมากจะน้อยเพียงใดก็ตาม ก็ต้องตายกันแทบทั้งหมด เพราะฉะนั้นเรื่องของความตายนั้นจึงไม่เข้าใครออกใครพระพุทธเจ้า จึงให้เราเจริญมรณสติซึ่งก็เป็นหนึ่งในอนุสติทั้ง10เหมือนกันนอกเหนือจากกายานุสติกรรมฐาน พอเจริญมรณสติแล้วเราก็จะเข้าใจว่า เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ คือเมื่อไรก็ตามที่มาปฏิสนธิในครรภ์ของมารดาเนี่ย ก็ต้องเตรียมพร้อมที่จะตายได้ตลอดเวลา เพราะบางทีก็ตายตั้งแต่อยู่ในท้องของมารดา หรือบางทีเมื่อคลอดมาแล้ว สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงสิ่งแวดล้อมไม่ดี ก็ทำให้เด็กที่คลอดมาในวันนั้นตายได้เช่นเดียวกัน หรือบางครั้งบางทีกรรมที่เป็นส่วนอกุศลกรรมที่เราได้ก่อไว้ในอดีตชาติปางก่อนมันตามมา ก็ทำให้เด็กคนนั้นบุคคลคนนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตามที ก็สามารถที่จะล่วงลับดับขันธ์ได้ในขณะนั้นเดียวนั้นทันที เพราะฉะนั้นความตายไม่เลือกเพศไม่เลือกวัย ไม่เลือกสถานที่และที่สำคัญก็คือไม่เลือกเวลาด้วย ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราจะสามารถพิจารณาได้ ก็จึงหยิบยกในเรื่องของอนุสติต่างๆมาปรารภ ให้คณะโยคีผู้ปฏิบัติธรรมได้ฟัง จะได้เอามาพิจารณากับการเป็นอยู่ของเราในปัจจุบัน แล้วก็เอามาพิจารณาในขณะที่เรา ปฏิบัติธรรมด้วยไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์การภาวนาการเดินจงกรม พิจารณาไปแบบนี้มันก็จะค่อยๆมองเห็นสัจธรรมที่เป็น ของจริงของแท้ของชีวิตของเรา ตรงนี้ก็ ฝากเอาไว้ให้เป็นอนุสติคือระลึกนึกถึงไว้ตลอดเวลา ต่อไปก็จะงดใช้เสียงให้ผู้ปฏิบัติธรรมทุกคนทุกท่าน กำหนดภาวนาไปตามอัธยาศัยจนกว่าจะสมควรแก่เวลา